ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Health Check จับสัญญาสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค หากคุณผู้ชมเป็นคนที่ต้องใส่คอนแทคเลนส์หรือเลนส์สัมผัสเป็นประจำ คุณผู้ชมอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคตามากมายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือโรคเยื่อบุตาอักเสบ เยื่อบุตาก็คือส่วนที่เห็นเป็นเยื่อสีขาวบางๆ อยู่รอบๆตาดำ มีเส้นเลือดเล็กๆกระจายทั่วไป เยื่อบุตาทำหน้าที่ผลิตทั้งเมือกออกมาคลุมส่วนหน้าของลูกตา ช่วยในการหล่อลื่น เมื่อมีอาการอักเสบเส้นเลือดเล็กๆจะขยายตัว ทำให้เยื่อบุตาเป็นสีแดง มีอาการคันและเคืองตา หรือในบางรายอาจมีขี้ตาน้ำตาไหลร่วมด้วย อาการอักเสบของเยื่อบุตาเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ แต่จะมีอะไรบ้างนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ก็คงไม่ถึงกับบอดนะครับ แต่ว่าอาจจะทำให้การมองเห็นแย่ลงได้เยอะๆ
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
กลับมาช่วงนี้มาคุยถึงเรื่องเยื่อบุตาอักเสบกันต่อนะครับ นายแพทย์ระวิบุญยโอภาสจากสุแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราครับ
เป็นโรคที่มีภาวะการอักเสบของเยื่อบุตา ซึ่งเยื่อบุตาอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันก็คือมีการติดเชื้อกับชนิดไม่มีการติดเชื้อนะครับ ชนิดที่มีการติดเชื้อก็ขึ้นอยู่กับว่าติดเชื้อชนิดไหนเป็นแบคทีเรียเป็นไวรัส ลักษณะการดำเนินโรคก็จะต่างกัน ส่วนเยื่อบุตาอักเสบชนิดไม่ติดเชื้อ ก็จะมีได้จากหลายอย่าง อย่างเช่นภูมิแพ้นะครับ หรือว่าการโดนสารเคมี หรือว่าการใส่คอนแทคเลนส์พวกนี้ก็จะกระตุ้นให้มีการอักเสบของเยื่อบุตาได้ครับ ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมาตรวจด้วยตาแดงเป็นหลักนะครับ อาจจะมีอาการเอ่อเคืองตา น้ำตาไหล มีขี้ตา เยื่อบุตาอักเสบเป็นหนึ่งใน โรคที่จะทำให้คนไข้มาตรวจด้วยตาแดงได้ครับ เราก็จะต้องตรวจดูภาวะ อื่นๆที่เป็นอันตรายต่อลูกตาก่อน อย่างเช่น มีภาวะการอักเสบของกระจกตาร่วมด้วยหรือเปล่า หรือว่ามีม่านตาอักเสบร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ เมื่อดูสาเหตุอันตรายอื่นๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่มีก็ถึงจะมาดูว่ามีการอักเสบของเยื่อบุตา ซึ่งเป็นชนิดไหน เป็นการติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้ออย่างเงี้ยครับ ส่วนในคนไข้ที่มีอาการคันจากเยื่อบุตาอักเสบชนิดที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่แนะนำให้คนไข้ขยี้ตา เพราะว่าถ้าขยี้แล้วก็มันก็จะมีการอักเสบที่มากขึ้น อาจจะมีอันตรายต่อดวงตามากขึ้น จะแนะนำให้คนไข้หลับตา แล้วก็เอาน้ำเย็นประคบไว้ จะช่วยลดอาการได้ นอกเหนือจากการหยอดยา ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นไม่มาก แล้วมีขี้ตาออกมา อาจจะมีผลต่อการมองเห็นเป็นแบบชั่วคราว ก็คือขี้ตาน้ำตาในช่วงนั้นอาจจะเยอะผิดปกติ จนทำให้การมองเห็นถูกรบกวนได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการอักเสบที่รุนแรงมากขึ้น อาจจะอักเสบเข้ามาที่กระจกตาหรือตาดำ อาจจะทำให้มีปัญหาต่อการมองเห็นได้ในระยะยาวครับ ตาบอดไหม ก็คงไม่ถึงกับบอดนะครับ แต่ว่าอาจจะทำให้การมองเห็นแย่ลงได้เยอะๆ
คุณผู้ชมได้ยินคุณหมอบอกแล้วถ้าเคืองหรือคันตาขึ้นมาก็อย่าเพิ่งขยี้ตานะครับนอกจากข้อมูลดีๆเมื่อสักครู่นี้แล้วคุณหมอระวิยังมีวิธีการหยอดตาง่ายๆมาฝากพวกเราอีกด้วยเชิญคุณหมอเลยครับ
ล้างมือให้สะอาดซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยในการดึง ดึงหนังตาลงให้เป็นกระพุ้งเนี่ยครับ แล้วก็แหงนหน้าขึ้นแล้วก็หยอดยา
ทำตามคุณหมอรับรองไม่พลาดเป้าแน่ๆนะครับแล้วกลับมาพบกับ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ